คุณแม่ครับไหนๆได้ไงขออภัยไว้ก่อนเลยพอจะบอกได้ไหมครับ
คุณน้องก็คำถามแรงนะขออภัยไว้ก่อนนี่หมายความว่าไงคะ
กับคุณ กับคุณปวินนะครับ <laughs> ก็เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการลาออกเกิดขึ้น
ไม่ทราบ
ก็หลังจากวันนั้นที่นัดชิงนะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือเจอกันอีกไหมครับ
ก็จริงๆแป้งก็ยังไม่มีอะไรกับคุณปวิณเหมือนเดิมนะคะก็ก็เจอคุณปวิณครั้งสุดท้ายก็อย่างที่เห็นกันที่เป็นข่าวคืนนั้นนะคะ
แล้วหลังจากนี้จะมีการติดต่อพูดคุยหรืออะไรยังไงครับ
แป้งไม่มีอะไรคุณปวิณเลยนะคะคุณปวิณก็คือน้องแป้งเหมือนเดิมนะคะอันนี้พูดจากใจเลยค่ะไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่เคยมีคำพูดที่ไม่ดีไปตอบคุณปวิณภิรมย์ภักดีเลยนะคะ
เอ่ออย่างนี้อ่าทีมชาติชุดใหญ่ก็ยังไปซ้อมที่ บี จี อะไรตามปกติไหมครับนายก
ได้ค่ะค่ะส่วนทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ก็สมาคมนำกลับมาทำเองขณะนี้กำลังอยู่การใน การเลือกโค้ชนะคะซึ่งเอออิชิเองก็ได้อาสาว่าเนื่องจากว่าทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติชุดใหญ่มีไม่เยอะอิชิเองก็อยากจะมาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็พยายามที่จะ อันนี้เขาเสนอมาว่าอยากจะหาโค้ชที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพและสอดคล้องไปกับชุดใหญ่เพราะว่ามันจะเป็นการเป็นการต่อยอดกันไประหว่าง ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ชุดใหญ่นะคะค่ะ
นั่นหมายความว่ามีโอกาสจะเป็นต่างชาติญี่ปุ่นอย่างนั้นเลยครับ
ก็ โอกาสก็ยังเปิดกว้างสำหรับทุกคนแต่ก็คิดว่าต้องเป็นแนวทางที่เหมาะสมที่ว่าแน่นอนเราก็ต้องมองผลเลิศนะคะของทุกชุดสำคัญแต่ก็แน่นอนชุดใหญ่ก็คือ Main National Team นะคะ
เวลานายกเครียดนายกปรึกษาใครเป็นพิเศษครับ
อะไรนะคะ
เวลาเครียดปรึกษาใครเป็นพิเศษครับเครียดเรื่องฟุตบอลนะ
พี่เหรอ
ครับ
คุณละวิไงน้อง อ่า ใช่ไหมพี่อ๊อฟอยู่คุณละวิใช่ไหม พี่โทรทั้งทุกครั้งพี่วิคะหนูควรจะทำยังไงคะพี่วิคะ ปรึกษาหมดเลยค่ะคุณเนวินพี่เนคะ น้องฟุกจ๊ะ ปรึกษาทุกคนค่ะจริงๆต้องต้องบอกว่าพี่โชคดีนะคะได้เกียรติจากสภากรรมการทุกท่านเลยนะคะท่านอุปนายกคนที่หนึ่งท่านป๊อปนะคะหรือแม้กระทั่งท่านเลิศศักดิ์อยู่นั้นเกิดคนใหม่นะคะคนนอกวงการฟุตบอลอย่างคุณหมอโต้งหรือคุณตุ๊กนภัสนันทุกคนก็ให้กำลังใจนะคะคือพี่คิดว่าขณะนี้นะคะเรามารับตำแหน่ง ในช่วงที่ว่าผ่านแปดปีจากท่านพี่ออสพี่ออสเองก็โทรมาให้กำลังใจพี่นะคะต้องต้องกราบขอบคุณท่านเราก็จะต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะคะก็ก็แน่นอนนะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นเป็นสมาเป็นกีฬามหาชนเป็นที่คาดหวังของคนไทยทุกคนดังนั้นเนี่ยก็จะต้องเดินต่อไปให้ได้นะคะอย่างที่บอกนะคะอย่างเรื่องการถ่ายทอดสดเนี่ยเราผ่านจุดต่ำสุดแล้วปีที่แล้วเราไม่ได้เลยเลย
ครับผม
ถูกไหมฟุก
ตั้งแต่เจ็ดล้านเลย
เจ็ดล้านก็มาจากเงินของท่าเรือ
ใช่
บี จี แล้วก็บุรีรัมย์ส่วนหนึ่งในการตั้งต้นแล้วก็เกิดจากการขายซิม ห้าร้อยเก้าสิบบาทปีนี้ยังไงก็ต้องดีกว่าปีนั้นน่ะ
อีกนิดนะครับคุณแม่ครับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับได้จะมีการคุยกับอิชิยังไงไหมครับเพราะว่าดูแล้วตัวหลักๆก็น่าจะไม่ได้มาโดยเฉพาะกับสามสโมสร
ขอบคุณ ก็เดี๋ยวนะคะหลังจากการประชุมสภากรรมการวันที่หนึ่งนะคะก็คงจะได้แนวทางอันนี้ฟุกก็พอจะทราบแนวทางแต่วันนี้คงยังเรายังไม่พร้อมขอให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะเรื่องตัวทีมชาตินะคะเพราะเราก็มองว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ค่ะ คือมันทับซ้อนเยอะตอนนั้นนะมันมีทั้งสามสโมสรต้องไปแข่ง เอ ซี แอล ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ เอ เอฟ เอฟ ช่วงนั้นด้วยแล้วก็ไม่ใช่เป็น FIFA Day แต่ว่าพี่แล้วก็คุณฟลุ๊กเองก็ได้ปรึกษาหาแนวทางไว้แล้วนะคะซึ่งหลังวันที่หนึ่งคงจะมาพูดเรื่องนี้อีกที
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่โชว์ไปเยอะเลย หน้าหมดเลย นี่คุณน้องคุณต้องถามนี่คุณหมอโต้งคุณตุ๊กบอกท่านเลิศศักดิ์ท่านมาด้วยใจนะและท่าน สัมภาษณ์ให้หมดทุกคนทุกคนพร้อมหมดเลยนะคะ
ได้ครับมีเรื่องของของ